โอ้อาบน้ำหล่อแท้ทองเพชรนี่
ถอยไปไหน ไปไหนถอยมา
มาไหนลูก เออ งายาวแล้ว
ถอย
โอ้ทักทายแม่
สวัสดีครับก่อนเร็ว
สวัสดีครับก่อน
ครับผม
เออเก่งแท้ ไป พี่ชูรอนานแล้ว ทีมนะครับก็ ออกกำลังกายแล้วนะครับทองเงินก็ออกมาเมื่อกี้นะครับนี่ หนุ่มหล่อใหญ่เลย ไปกันเลยครับ
ตะปูตะปูมาถอย
เฮ้ยตะปูตะปูตะปูเย็บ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 หลบหน่อยหลบหน่อย
มามามา
โอ้พี่ชูรอแล้ว ไปกันเลยนะครับ หนุ่มหล่อนะครับแม่แม่พาแม่แม่ เที่ยวหมู่บ้านช้างนะครับ เดินหางนะครับผม ดูครับผมเดินเป็นระเบียบมากเลย เอาเดินคู่กันแพ็คคู่หน่อย โอ้เซเว่น ขยันเถอะ ว้ายฟูจิ bye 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 โอ้ขยันมากครอบครัวนะครับ คือครอบครัวชาวช้าง <laughs> ทักทาย
บ๊ายบาย
<laughs> นะครับแพ็คคู่นะครับ โอ้เจอพี่ดาวนะครับวันนี้โอ้โหตัวใหญ่มากแล้วบึกเลย วันนี้ เจอพี่ดาวนะโชว์หน่อย โอ้ไอตัวใหญ่แท้
อ้วนนะ ทุ่งงามดีว่ะ นี่เนาะ
คู่แพ็คคู่นะครับทองเพชรก็ ทักทายนะครับ ดูงาใหญ่นะครับงาใหญ่มาก
งามเงาไว้เนาะ
ตัวมันบ่ใหญ่ไหม ตัวหนึ่งงาใหญ่นะครับตัวหนึ่งก็ยาว แต่ว่า
ไปตามพอมันเนาะ
นะครับ พี่ดาวนี่งาใหญ่มากนะครับ เสมออันนี้แหลมนะครับ <laughs> แต่ความยาวก็สูสีกันนะ วันนี้นะครับผมได้ เดินคู่กับพี่ดาวนะครับ น้ำหนักจักตัน พ่อตันบ่
โอ้ยตัน มันตัน7ตัน8
โอ้โห
กูดูว่าสองเนาะ
ใหญ่ แข้งขาใหญ่นะครับ ของเพชรนี่
ก็ใส่เองก็นั่น ฮะ เก็บไปเก็บกันใส่
คู่กันแพ็คคู่นะครับ
พี่บอกเพชรหน่อยเร็ว นะ
โอ้
นักเรียนเกาหลีจ้ะ
เจ้า นักเรียนเกาหลี
จ้ะ
ญี่ปุ่น
สั่งตรงจากโคราช
อะไรนะส่งตรงจากโคราช
โอ๊ยสั่งตรงจากท่าลาด
ส่งทราชเอาสวัสดีสวัสดีข้าก่อนเร็ว
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะหน่อยลูก
สวัสดีสวัสดี
สวัสดีครับคุณช่วยข้ากันเร็ว
ค่ะสวยๆก่อน
เราต้องฝึกควานเนี่ย เก่ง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 
โอ้ยใหญ่
นี่ครับเจอน้อง
ก็ได้มันหัดใหญ่
น้ำมนต์ แม่ชื่อน้ำหวานใช่ไหม กำลังเข้าโรงเรียนนะครับนี่
แต่ขนาดนี้มันรู้เลย
นี่ครับ
ใหญ่ขึ้นไว้พี่ใหญ่
ใครเปลี่ยนเจ็ดให้น้องเคยจีบ้านสักไงเฮ้ย
ครับเจอทักทายน้อง ไปให้น้องเข้าโรงเรียนก่อน
เดินไปกับพี่
มาค่อยๆมาบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายทำไงบ๊ายบายทำไง
บ๊ายบาย บ๊ายบายลูก
อยาก เอาดูแม่เขาลุ้นนะครับแม่ลุ้น
บ๊ายบายลูกบ๊ายบาย
แต่น้อง บ๊ายบาย
บ๊ายบายก่อน
บ๊ายบาย เก่งแล้วเก่งแล้ว แม่ลุ้นนะครับแม่ลุ้นแบบ สุดยอดเลยนะครับ
บ๊ายบาย
ได้ไงได้ไงเอาแล้วเก่งแล้วโอเคโอเค บ๊ายบาย โอ้ มาเจอช้างดังอีกแล้ว สวัสดีครับโอ้เจอนะครับผมสามสาวดาวซิ่งนะครับ โอ้ท้องทำไมออกแรงแท้ โอ้ รอลุ้นเลยนี่ <laughs> นี่สามสาวมาเองครับ <laughs> ออกกำลังกายวะ ครับผม นี่ครับผมวันนี้เจอ มีแต่ช้างดังๆนะครับยูทูบเบอร์นะครับ ไปกันเลย ครับผมโอ้ยมีแต่ช้างเท่านั้นเลยแม่ๆนะครับนี่คือ ช่องแก้วตานะครับบ้านแก้วตาแฟมิลี่ ช้างเยอะนะครับ อู้ มาเจอช้างอีกแล้วแม่ๆนะครับ นี่มาอีกแล้ว ก็ ตอนค่ำๆนะครับผมชาวช้างเราก็จะ นำช้างออกเดินออกกำลังกายนะครับ โอ้สุดยอดเลย โอ้หลบให้นะครับหลบเลย นี่ ไม่ธรรมดานะครับ <laughs> <laughs> นี่คือนะครับเพื่อนน้องต้านะครับผม
ว่ามันจะใกล้ลูกช้างเขามันสนใจ
ก็อยู่กับครอบครัวเลี้ยงช้างนะครับตอนค่ำก็จะ นำช้างนะครับเดินออกกำลังกายนะครับ นี่ โอ้เจอเพื่อนน้องต้าอีกเลยครับพายแบงค์ <laughs> พายแบงค์นะครับชื่ออายนะครับก็ครอบครัวเลี้ยงช้าง อีกครอบครัวหนึ่งนะครับ เป็นครอบครัวเลี้ยงช้างนะครับ โอ้นู่นเสร็จยังครับเสร็จยัง เนี่ยจะเสร็จแล้วดู กับ เพชรพลอยจ้านะครับนู่นเพชรพลอยจ้า นะครับผมตอนนี้ก็อยู่ที่ ซุ้ม สีน้ำเงินนะครับผม ซุ้มน้ำเงินนะครับนี่ก็คือ ครอบครัวของพ่อเล็กนะครับ แม่ผ่าพ่อเล็กก็ช้างเยอะนะครับครอบครัวนี้นะครับ ดูมีแต่ช้างเลยแม่ๆนะครับ ช้างทั้งนั้นเลยครับ ผ่าน หลายๆครับ มีแต่ชาวช้างนะครับ มีแต่ช้างทั้งนั้นเลยครับนี่มาเจอช้างแฝดนะครับนี่แฝดจริงๆนะแม่ๆ มีช้างแฝดนะครับนี่ ช้างแฝดนะครับทองคำทองแท่งนะครับนี่ นี่ก็อรไทยนะครับแม่ๆนะครับผมนี่ อรไทยนะครับ อันนี้ปีใหม่แม่ต่ายนะครับก็อยู่บ้านใกล้ๆกันเลยนะครับ อรไทยนะครับกำลัง สร้างบ้านให้อรไทยนะครับผมต่อเติมนะครับ กันศาสตร์สองข้างนะครับ นี่เป็นสาวแล้ว ทองเพชรรออะไรเลยลูก
โอ้ย
ครับผมถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วแม่ๆนะครับ
ยกขาไว้
เก่งๆลูกเก่งเอาโชว์ก่อนโชว์ก่อน
มันเดี๋ยวไปที่โลกออกจากต้นไม้ก่อน
โชว์ก่อน เอาโชว์ก่อน
ยกสูงแล้ว
เอา
ยกสูง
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 สูง นี่เอาไปดีครับ
สวัสดีครับผม
โอเคนะครับเก่งๆลูกเก่ง เดี๋ยวเราก็จะนำ กิ่งไม้นะครับสมุนไพรนะครับไปฝากชื่นใจนะครับผม
นี่ค่ะ ตอนนี้ก็พ่อบอยนะคะ จะเอา สมุนไพรนะคะ ไปฝากซุ้มเขียวนะคะ ที่ตัดมาเมื่อวานนะคะ โอ้ คนเต็มที่เลยนะคะพ่อบอย เต็มรถแล้วนะคะ ไปกันเลยนะคะ
ครับผม
ไป
ครับ
ตอนนี้ก็มาถึงซุ้มเขียวแล้วนะคะ
นี่
ไม่ชื่นใจดี
ใจอยู่ข้างใน เอาไว้นี้แหละ
เอาไว้ตรงนี้เลย
พูดยังไง
นี่ค่ะ พี่ชื่นถึงพี่ชื่นแล้ววันนี้เอามาฝากพี่ชื่น ฝากพี่บัวบานด้วยนะคะ น้องช้างทุกเชือกนะคะ ฟาดพี่ชื่นผูกโซ่เง่าได้พอไว้ พอไว้พี่ชื่นผูกโซ่เง่าได้
ครับผมเอาสมุนไพรมาฝาก โอ้โหโซ่
พี่ชื่นมาแล้ว เออโซ่พี่ชื่นไหม
เอาชื่นใจ เอาสมุนไพรไปเลย
เอากองไว้ตรงนี้ละเดี๋ยวคนเดียวมา ให้น้องให้กินก่อน
เอามันมา สมุนไพรด้วยให้ร่างกายแข็งแรง
โอ้ สมุนไพรกองอยู่หนาเลยแบบนี้สมุนไพร
เต็มที่เลย
กองอยู่หน้าเลยนะคะ
แล้วก็ ไว้จะแบ่งให้กับน้องๆช้างทุกเชือกนะครับ เอาขอบคุณสวัสดีครับสวัสดีจ้ากันเร็ว
เอา ยืมมือมาแล้วพี่บอย
จ้าเร็ว
อัน ต้องเอาออกอีกเด้นี่เดี๋ยวชื่นใจสีโหด
โอเคนะ ครับผมก็สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณครับ
เอาไปฝากเจ๊ไพด้วยนะคะ